สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทาง เอ่อ ฮานอยนะคะ ฮานอยสูตรของหลานก็แล้วก็ของแอดนะคะ รวมในคลิปเดียวกันเลยนะคะ ของแอดเป็นของแถมนะคะ ทุกคน เป็นของแถมเนาะ อันนี้ก็เข้าแค่น้อยนี่แล้วก็แตกนะคะ เลขธูปก็แตกไปนะคะ สามตัวมีใครได้ไหมเนาะแปดหนึ่งสามนะคะ ตอนที่มันออกแอดก็ว่าอยู่เนาะ เลขคุ้นๆนะคะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ พอดีเป็นวันหยุดพอดีนะคะ แล้วก็ได้แนวทางมาไวนะคะ แอดก็รีบลงแนวทางให้ทุกคนเลยนะคะ ก็รวมคลิปเลยนะคะ ในคลิปของหลานไปเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเรามีแนวทางอีกหลายแนวทางเลยนะคะ ที่จะลงนะคะ ที่จะลงเนาะวันอาทิตย์นี้นะคะ ไหนจะรัฐบาลไทย ไหนจะลาวพัฒนาก็รอลงเพียบเลยนะคะ รอรับชมรับฟังกันเด้อแนวทางหลานก็ดีนะคะ แอดปล่อยไวอยู่ค่ะ ปล่อยไวนะคะ แต่ว่าอย่างว่าแล้วเนาะมันก็ตามคิวนะคะ ตามคิว ตามคิวนะคะ ตามคิว ใครมาก่อนแอดปล่อยก่อนนะคะ ปล่อยก่อนเนาะ อ่ะมาดูนะคะทางช่องอ่ะเอาอ่านไปแล้วบ่ลืมค่ะ ขออภัยนะคะ ทุกคนนี่นะคะป๊าดเกิดอะไรขึ้นนะคะ โอ้เสียดายมากเลยนะคะ นางไม่ได้จับหกเก้าสามนะคะ แต่สายวินนะคะ สายวินก็คงจะแตกสามตัวกันไปนะคะ วันนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เข้าอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นนางเอ่อทำถึงมาสองวันแล้วนะคะ ก็จึ้งมากนะคะ หลังจากที่ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋มาเซหน่อยนะคะเซเอ่อเซมากุตินะคะ ประมาณนั้นนะคะ หลังจากเซมากุติประมาณ สองสาม วันนะคะ ก็กลับมาได้นะคะฟื้นแล้วนะคะ ไปกินอันไปกินไอ้นี่สางเมามา ไปกินไอ้นี่สางเมามาท่านที่อยากสนับสนุนนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะเอออยากให้ค่าขนมหลานเนาะหรือสนับสนุนช่องนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ น้ำใจ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ โอ้ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยเสียดายเนาะนางไม่ได้จับนะคะ แต่ว่าสายวินก็คงจะได้นะคะ วินวินนะคะ วินนี่ได้เยอะกว่าหรือเปล่า แต่ว่านางไม่มีหนึ่งนะคะ วันนี้ไม่มีหนึ่งแต่ก็ถือว่าทำถึงนะคะ เอามาดูนะคะหกเข้าอะไรบ้างนะคะ หลักลงหลักร้อยแอดเก็บหมดละค่ะเม็ดเดียวนะคะ วิ่งลูดนะคะ ฟันเม็ดเดียวนี่เนาะจะมาหลักร้อยหรืออะไรแอดติ๊กเข้าหมดเลยนะคะ ก็คือหกนะคะนอยกิจนะคะ สายวิ่งกินไปแล้วนะคะ พิเศษไม่ได้นะคะ ปกตินะคะ ปกติหกนะคะ ปกติได้เลยนะคะ ทั้งวิ่งทั้งลูด เดี๋ยวนะเอาหกก่อนนะ วี ไอ พี หกนะคะทั้งวิ่งทั้งลูดนะคะกาชาดนี่หกเด้งเลยนะคะกาชาดนี่โอ้ยตัวเน้นหมดเลยนะคะแล้วก็พัฒนาก็วิ่งได้ได้แค่วิ่งนะคะแต่กาชาดนี่ทั้งวิ่งทั้งลูดนะคะเอามาดูนะคะหกมีอะไรบ้างที่เข้าเน้นๆนะคะหกมีอะไรบ้างที่เข้าเน้นๆก็คือหกสามนะคะหกสามสามหกนะคะตรงๆเลยก็คือปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะตรงๆไม่พอนะคะเน้นๆด้วยนะคะเน้นๆเสียดายเก้าสามหกมากๆเลยนะคะแอดก็นึกว่านางจับได้นะคะโอ้ยคิดว่าไม่พลาดนะคะแอดคิดว่าไม่พลาดเพราะว่าเก้าหกสามนี่นางจับบ่อยนะคะแต่ว่าครั้งนี้ทำไมไม่มีก็ไม่รู้เนาะก็อย่างว่าแหละทุกคน แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ นี่นะคะ เอ่อแล้วก็เจาะเข้านะคะเก้าสามนะคะเก้าสามเนาะเก้าสามมีเจาะเข้าสามหนึ่งนี่ไม่ได้มีสามศูนย์นะคะมีสามศูนย์ห้าหนึ่งไม่ได้มีห้าศูนย์นะคะสามหกห้าศูนย์นะคะปกตินะคะโอ้ปกติเข้ากี่เด้งปกติเข้าห้าเด้งนะคะก็คือสามหกศูนย์เนาะเออศูนย์สามหกนะคะศูนย์สามหกตัวเด่นนะคะตัวเด่นตัวเม็ดเดียวนะคะตัวเจาะสามหกตัวเน้นเลยนะคะสามหกตรงๆนะคะแล้วก็เอ่อตัวนี้นะคะศูนย์ห้าตรงๆเช่นเดียวกันนะคะ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ก็ห้าเด้งอีกนะคะเออห้าเด้งนะคะศูนย์ค่ะสามค่ะหกค่ะเข้าไปแล้วสามเด้งนะคะสายลูดนะคะสายลูดได้แล้วสามเด้งนะคะสายเจาะนะคะศูนย์สองตรงๆนะคะอ่ะตอนแรกก็ต้องได้สามหกก่อนเนาะสามหกได้กรีดกันแล้วนะคะกรีดยังไม่ทันหายเจ็บคอนะคะมาเอาศูนย์สองอีกนะคะ เก็บเรียบ มาดูกาชาดนะคะกาชาดแปดสี่หกไม่มีนะคะไม่มีแปดสี่หกเนาะ หกสองนะคะเก็บเรียบเลยนะคะหกสองนะคะนางเก็บเรียบ สามสองนะคะสามัคคีนางเก็บเรียบค่ะ นางเก็บเรียบนะคะทุกคน นี่นะคะก็เข้าตามนี้เลยจึ้งมากเลยทุกคนหูนี่ห้าเด้งห้าเด้งแต่ว่าพิเศษนี่ไม่ได้นะคะแอดได้ติ๊กแล้วแอดขี้เกียจลบนะคะเออเดี๋ยวมันจะเลอะเนาะมีมีเจาะเข้ากีดเจาะเข้าปกติเจาะเข้า วี ไอ พี เจาะเข้ากาชาดเจาะเข้าสามัคคีนะคะที่เจาะไม่ได้ก็คือพัฒนาแล้วก็เอ่อพิเศษนะคะพัฒนาแล้วก็พิเศษนางมีสามศูนย์มันมาสามหนึ่งนะคะก็โอ้ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะดีใจกับ เอฟ ซี ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะเออของแอดจะเป็นของแถมนะคะวันนี้ของแอดจะเป็นของแถมทำไมของแอดมันถึง ไอ้นี่จังเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะแป๊บหนึ่ง อ่ามาดูของหลานเลยนะคะงวดประจำวันที่นะคะงวดประจำวันที่ของข่อยเอาตัวเก่านี่แล้วทำไมมันชอบตามตูดแอดดีนักนะคะ อ้าวตามตูดดีนักใช่ไหมได้ค่ะ โอ้ปัญหาโลกแตกอีกแล้วค่ะระวังเด้อสองหกเอ่อไอ้นี่นะคะ ระวังเลยนะคะหกกับเก้านะคะหกกับเก้านี่เพราะว่านางไม่มีหกนะคะคราวนี้ปัญหาโลกแตกแล้วล่ะค่ะแล้วหกมันเหมือนกับเพิ่งเริ่มเดินนะคะแอดกลัวพรุ่งนี้หกมานะคะ โอ้แอดกันแทนก็ได้วะ ของนางไม่มีเนาะ ข่อยกันไว้ในสูตรข่อยก็ได้เฮ้ยกลับหัวหายแล้ว เอามาดูกันนะคะ ทุกคนมาดูกันเด้อนี่นะคะ งวดนะคะฮานอยสูตรหลานนะคะฮานอยสูตรหลานงวดประจำวันที่สิบแปดถูกต้องเนาะผิดพลาดตรงไหนรีบทักรีบท้วงเลยนะคะ ทุกคนบางครั้งบางครานะคะแอดเมาเลขนะคะ ทักท้วงได้เลยนะคะ ถ้าแอดเห็นคอมเมนต์นะคะแอดจะได้สะดุดตานะคะ แล้วก็รีบดูนะคะ เดี๋ยวมันจะผิดจะพลาดกันทั้งแผงนะคะ ไปเจอเอ่อตัวไหนนะคะ ทักได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวแอดโกรธนะคะ ทักได้เลยนะคะ เฮ้ยแอดทำไมตัวนี้อย่างนั้นอย่างนี้สงสัยได้เลยนะคะ สอบถามได้เลยค่ะ ถ้าอะไรแอดจะรีบแจ้งให้นะคะเผื่อแอดเขียนผิดหรืออะไรนะคะ จะได้แก้ไขทันการเนาะห้านะคะห้าเม็ดเดียวนะคะเก้าสองห้านะคะ เด่นนะคะสองห้าสองเก้าห้าเก้าห้าสี่นะคะ นี่คือตัวเจาะตัวเน้นนะคะสอง ห้าสองเก้านะคะสามตัวนะคะ ให้ไปที่เก้าสองห้า เก้าสองสี่ ห้าเก้าหนึ่งแล้วก็ห้าสี่เจ็ดนะคะเก้าสองห้าหนึ่งสี่เจ็ดแปดนะคะเก้าสองห้าหนึ่งสี่เจ็ดแปดนะคะ ตัวเน้นนะคะสามตัวอยู่ที่เก้าสองห้านะคะเก้าสองสี่นะคะ ตัวเน้นจะเป็นสี่ตัวทุกวันนะคะสี่ตัวห้า ห้าน้อยนี้จะสม่ำเสมอนะคะ ของหลานสูตรจะนิ่งนะคะ ไม่มีขยับขึ้นขยับลงลงเหมือนของแอดนะคะห้าหนึ่งไอ้ห้าแปดห้าหนึ่งสองหนึ่งสองแปดนะคะห้าสองแปดห้าหนึ่งแปดสองหนึ่งแปดแล้วก็สองแปดสี่นะคะ ตัวเน้นสองตัวนะคะ อยู่ที่ห้าแปดแล้วก็ห้าหนึ่งนะคะสามตัวนะคะอยู่ที่ห้าสองแปดนะคะ แล้วก็ห้าหนึ่งแปดนะคะเอ่อชุดแถมนะคะ ชุดแถมนี่มาดีมากๆเลยนะคะสองสี่สองหนึ่งสี่เก้าแปดเก้าแปดหนึ่งนะคะเอ่อหกเก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่นะคะเก้าสี่หกนะคะ ของนางกลับหัวไม่ได้ใช่ไหมแอดเอาไปกลับหัวแทนแล้วนะคะแอดเห็นของหลานนะคะแอดเห็นของหลานแอดเลยเสียวนะคะแอดทำเป็นตัวกันทันทีเลยนะคะ อย่างเช่นเออสองเก้านี่ข่อยกลับหัวของข่อยแล้วเป็นหกเก้าเป็นหกนี่เนาะอ่ะแคปของร้านเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูของแอดต่อนะคะอ่าสามตัวแตกแต่แค่น้อยกิจค่ะที่เหลือโดนหมดเลยแต่ว่าตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นใครไปใครไปตัวเด่นแอดวันนี้ศูนย์หนึ่งบ่ โอ้ใครไปศูนย์หนึ่งนี้ได้ทุกหน่วยเลยนะคะ สายรูดนะคะเอามาดูของแอดด้วยค่ะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ นี่มาดูของแอดนะคะ หลักร้อยนะคะ ถ้าเอาหลักร้อยนะคะ มาใส่กับเก้าหกใช่ไหมคะ ถ้าเอาหลักร้อยมาใส่กับเก้าหกก็จะได้โต๊ดนะคะ เอาหลักร้อยมาใส่เนาะมันก็จะเป็นสามเก้าหกนะคะ หลักร้อยสามเนาะเป็นสามเก้าหกนะคะนี่ ร้อยสามนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นเก้าหกใช่ไหมก็จะเป็นสามเก้าหกนะคะ ก็จะได้สองหน่อยเนาะถ้าเอาหลักร้อยนะคะ เอาหลักร้อยมาใส่นะคะ เพราะว่า มันจะได้โต๊ดนะคะ ถ้าเอาหลักร้อยมาใส่ตัว เก้าหก เนี่ยนะคะ มันจะได้ หกเก้าสาม ได้ เก้าสามหก เลยนะคะ ถ้าเอามาใส่นะคะถ้าเอามาจับใส่เก้าคู่นี่ อันนี้เจาะเข้าแค่นอยกิจนะคะ แต่ว่านะคะตัววิ่งตัวรูดนะคะ ตัวนี้นะคะ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ใครที่ไป ศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์ นี่ก็ได้เด้งตัวตัวตัวเด่นเนี่ยตัวเด่นเข้าดีค่ะ สายรูดนะคะ สายรูดรอดนะคะ ศูนย์หนึ่ง น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ มา ศูนย์สอง เนาะแอดมีทุกศูนย์นะคะ ยกเว้นศูนย์ที่มันออกนะคะ หนึ่งแปดสามนะคะแอดก็ว่าเฮ้ยทำไมเลขตัวนี้มันคุ้นๆจังเลยนะแอดก็คิดเนาะมันมาจากไหนนะพอไปเห็นผลแล้วไปดูผลนะคะ โอ้เลขธูปแตกนะคะ โอ้ย เอฟ ซี ได้ไหมเนาะว่าสันก็มีแปดสามสองด้วยสวยสวยนะคะ ออกมาเนาะแอดก็ใช้ตัวเดิมนะคะ ตัวเก่าแต่สามตัวน่าจะจับใหม่บ้างเพิ่มเติมบ้างเอามาดูกันนะคะแอดยังใช้ตัวเดิมนะคะ ทุกคนเอากล่องแอดคือเอ็นจังสี่เนาะ แอดยังใช้ตัวเดิมนะคะฮานอยรวมของวันที่ สิบแปด นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะคะ ศูนย์หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ กัน หนึ่งแปด นะคะ อันนี้แอดเห็นของร้านนะคะแอดเสียวไส้นะคะแอดเอามากลับหัวของเอาของแอดกลับหัวได้นะคะ ตัวกันมันยังน้อยอยู่นะคะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ ของหลานมันไม่มีเก้าไม่มีเก้าเอ้ยไม่มีหกสองใช่ไหมข่อยกลับหัว นางไม่มีหกสี่แอดเอามากลับหัวนะคะ นางไม่มีหกห้าแอดเอามากลับหัวหมดนะคะแอดเอามากลับหัวหมดเอาของหลานนะคะ เห็นของหลานนะคะ วันนี้ของหลานมาไวนะคะ ก็เลยเห็นของนางก็เลยเรียบร้อย ปกติแอดจะอัดคลิปของแอดก่อนนะคะ แล้วโอ้ยจะมาแก้ไขไม่มีขี้ข้านค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนก็ตามเดิมเลยนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ก็กลับหัวเก้าเอานะคะ ศูนย์หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ ตัวกันก็จะเป็น เจ็ดแปด เอ่อ เก้าสองหกสอง นะคะ เก้าสี่หกสี่ นะคะ เก้าห้าหกห้า อันนี้แอดเอาของหลานนะคะ มากลับหัวนะคะ ในตารางก็มีอยู่เนาะ อันนี้ก็ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์แปด เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดแปด นะคะ อันนี้ก็อ่านออกไม่เนาะ เอฟ ซี นะคะ แปดศูนย์สอง นะคะไผสิไปอ่านลายมือจะออกเนี่ยนี่สิว่า เออก็เมนความพวกเจ้า เขียนเองยังอ่านไม่ออกนะคะ แปดศูนย์สอง นะคะ แปดศูนย์สอง เนาะ แปดศูนย์สอง นะคะ ทุกคน หกศูนย์แปด แปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ นะคะ แอดก็ยังอยู่ที่นี่แหละ แอดว่ามันต้องมาแน่เลยนะคะ เดาเอาค่ะ อ่านอยกิจสามสี่นอยพิเศษนะคะ หกเจ็ด นอยปกติ แปดเก้า นอย วี พี เก้าศูนย์ นอยกาชาติ หกเก้า ค่ะ นอยสามัคคี หกเจ็ด นะคะ นอยพัฒนา เก้าศูนย์ นะคะ หลักร้อยนะคะ แปดเก้าศูนย์ นะคะ อันนี้ก็คือสูตรแอดแล้วก็สูตรร้านเลยนะคะ แคปเลยค่ะของแอดนะคะ ของแอดแล้วก็ของร้านนะคะ รวมพลังกันขอให้ปังๆเด้อค่ะ วันหยุดวันอาทิตย์มีค่าปลาทูกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เราก็จะมีแนวทางลงนะคะ เตรียมรับแนวทางเลยนะคะ แนวทางทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ช่องแอดเน้นและย้ำเด้อไม่ใช่เซียนนะคะ แต่ว่าชอบชอบตัวเลขนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงนะคะ เอาไปตัดกันเอาเด้อค่ะ ไปตัดกันเอานะคะ บางครั้งบางคราแอดก็ยังตัดไม่เป็นนะคะ ยังยังทำไม่เก่งนะคะ ยังทำไม่เก่งแต่ว่าชอบนะคะ ชอบชอบตัวเลขเนาะก็เอาเลยเอามาทำให้ เอฟ ซี นะคะ ก็แบ่งปันกันไปเนาะช่วยกันตัดช่วยกันไอ้นี่นะคะ เพราะว่าบางครั้งแอดก็ยังงงๆอยู่นะคะ งงๆกับหลายๆ หลาย ๆ หลาย ๆ แนวทางนะคะ ก็ยังแบบว่าไม่เก่งนะคะ หาตัวนั้นตัวนี้ตัดนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ ทุกคนเด้อบอกก่อนเด้อจะไม่ใช่เซียน <laughs> หนูแอดเดี๋ยวแอดจะหาว่าแอดเป็นเซียนเซียนอะไรให้ร้อยหางพันหางอู้หนูไม่ใช่เซียนนะคะแอดไม่ใช่เซียนเด้อจ้ะเซียนจังได้ ลองทำดูค่ะทำแบ่งปัน เอฟ ซี ดูคือไหมนะคะ ชอบไหมนะคะ เป็นตะมาอยู่บัวประมาณจังสีนะคะ เพราะว่าสูตรนะคะมันก็ให้แบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นด้วยทุกคนก็จัดนะคะทุกถ้าทุกคนเห็นต่างทุกคนก็เบานะคะ ทุกคนก็เบาก็เหมือนเรานี่แหละค่ะ จับนู่นใส่นี่จับนี่ใส่นั่นนะคะ เรียนรู้กันไปนะคะ โอ้ไม่ชอบตัวที่แอดจับให้วะสันอ่าแอดก็หัดจับของแอดไปนี่แหละค่ะ จับแล้วก็ให้ เอฟ ซี ดูไปด้วยกันนะคะ เออ นี่แหละ เอาลองดูได้จ้ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะให้ดูของหลานอีกรอบสวัสดีค่ะ โชคดีด้วยจ้า